เฟี้ยวมากรู้สึกดีมากอะไรเงี้ยก็เอาจริงแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยแบบรู้สึกแบบเฟี้ยวมากครับ
ยังตื่นเต้นอีกเหรอครับคุณเนี่ย
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นแบบตื่นเต้นแบบก่อนขึ้นเวทีอะไรเงี้ยใช่
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเพลงหลงรักก็เป็นเพลงที่ใช้ในซีรีส์ด้วยแล้วก็ไม่ได้ร้องนานแล้วครับผมก็เลยแบบรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงใช่
ของผมเหรอ Club Dance เหรอครับ Club Dance ผมเฮ้อแบบ <laughs> ผมโปรโมทเพลงเฉยชัวร์ <laughs> แล้วแบบมันดีอะไรเงี้ยมันดี
อืมจริงๆไม่ใช่ครั้งที่สองนะครับเป็นครั้งที่สามครับผมใช่เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเราไปให้สัมภาษณ์เนาะใช่ก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าแบบ FEED ก็เหมือนเป็นสื่อที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นสื่อน้ำดีเลยครับผมก็รู้สึกดีใจมากที่วันนี้ได้ทั้งพวกเราทั้งสองคนได้มาร่วมงานกับทาง FEED อีกครั้งหนึ่งครับผม
ใช่ ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเพราะว่าร่วมงานหลายครั้งแล้วก็ขอบคุณ FEED จริงๆที่ชวนพวกเรามาอะไรเงี้ยก็ขอบคุณ FEED มากนะครับก็จุ๊บๆครับ FEED ครับ
ครับ
มามามาแน่นอนมาแน่นอนชัวร์ครับ
ใช่ผมมาแน่นอนครับผม
มาแน่นอน
<laughs> จองตัวไว้ได้เลยครับผม
จองตั้งแต่วันนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวโทรมาครับ <laughs> เดือนนี้เหรอครับช่วงนี้มีมีมีครับมีเยอะอยู่นะ
อืมมีงานอีเวนต์
ใช่อีเวนต์ไลฟ์อะไรพวกเนี้ยครับ
ใช่แล้วก็ มีเขาชวนผมมาร่วมโปรเจกต์ collab กันนิดหน่อยใช่ก็มีเอ่อคุณชารานะครับมีผมแล้วก็มี
ใช่
Yellow Skirt ครับผมก็มา
Yellow Skirt
feat กันนะครับผมปล่อยวันไหนครับบอกได้ไหมบอกได้ไหม
ใช่ บอกได้บอกได้ประมาณเดือนตุลาเนี่ยแหละประมาณต้นเดือนไม่ก็กลางเดือนครับ
โอเคครับ
โหรู้สึกดีใจมากรู้สึกแบบ appreciate มากแบบตอนแรกไม่ไม่ไม่คิดว่าจะมีคนคอยให้กำลังใจคอย support เยอะขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากแบบ appreciate มากครับ
ใช่จริงก็รู้สึกแบบปลื้มใจทุกครั้งเลยที่แบบเอ่อทุกครั้งที่เราได้มาร่วมงานด้วยกันแล้วก็ยังมีแฟนคลับแบบเยอะมากๆเลยคอยติดตามคอยสนับสนุนอย่างวันนี้เนี่ยที่เราได้มายืนอยู่ตรงเนี้ยก็เพราะแรงสนับสนุนของทุกๆคนเลยแล้วก็ช่วยกันโหวตแบบเยอะมากเลยเนาะ
อืม
คือจริงๆก็ยังไม่รู้หรอกว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงแต่คือสิ่งที่ทุกคนทำให้อ่ะมันแบบมันมีคุณค่าทางจิตใจมากก็
ซาบซึ้งมาก
ขอบคุณมากครับผม
โอเคครับก็ฝากนะครับพี่นาคสี่ครับตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่แล้วก็ฝากเพลงกับพี่บอมนะครับเดี๋ยวจะปล่อยแล้วใกล้แล้ว
เพลงอะไรครับ
รักได้ไหมครับชัวร์ก็จะปล่อยแล้วแล้วก็มีอัลบั้มนะครับปล่อยวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ ชัวร์ก็ฝากติดตามนะครับ
ครับผมส่วนของผมก็มีแน่นอนครับให้ติดตามนะครับในเดือนตุลาครับแต่ว่าขออุบไว้เป็นเซอร์ไพรส์ก่อนละกันครับผม
รักได้ไหมเหรอครับ เอาจริงถ้าอยากได้แน่ชัดคือผมต้องโทรถามเยลโล่ก่อน แต่ผมว่าน่าน่าจะประมาณ ห้าตุลาถึงประมาณสิบห้าตุลาประมาณเนี้ยใช่อยู่ใน
โอเคขอบคุณมากครับ